รายการต่อไปนี้โปรดปั่นจักรยานในการรับชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะสองพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะเราได้สั่งของจาก TikTok Shop นะคะ
สั่งอีหยังมาอีก
บบอกมาหลุ่นว่าอยู่ในนี่คือเมนูอย่าง และเราจะมาดูว่า วันนี้เราจะได้กินอะไรนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ดูว่ามันเป็นของอะไรกันแน่เอามาแกะเลย
อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าในนี้คืออะไร
แกะเอาเองนะ นะคะ
ชาดานชาดาน อีหยังเนาะสั่งอีหยังมาอีกเนาะบาทนี้
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยจ้ะที่มาออกกล่องน้ำกันเกียกับน้องสองสาว
หน้าเหมือนกันไหมคะ พี่น้องคนละ
ไม่ พี่น้องจริงๆนะ
พี่น้องจริง
หรือเปล่า แอนแน่
ๆอีหยังเนี่ย
อ่ะดึงขึ้นมาอุ้ย
หนึ่งสอง กลับด้าน
อุ้ย
ใช่ไหมกลับด้านเปล่าเออเลิศว่ะ
อันนี้นะคะเขาเอ่ยยัง
คืออีหยังนี่
ส้มตำเส้นเล็กกึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ไม่มีสปอนไม่มีอะไรนะคะ เห็นอยู่ใน TikTok นะคะ เห็นเขากินแบบเห็นเขากินเป็นตาแซ่บอะเอาง่ายๆก็เลยสั่งมาลอง และเราไปดูตอนกินกันเลยจ้า
ไปดูตอนกินกันเลยค่ะ
แปงแปงแปง แท
แท
น
น
และนี่นะคะคือผลงานนะคะของตำเส้นเล็กที่เป็นพวงอะที่เราให้ดูตอนต้นคลิปค่ะมาค่ะทีนี้
มาแซ่บๆกันเลยจ้า
เบาๆหลาย เบาๆหลายยาค่ะโอ๊ยแต่สิจักหน่อย
อุ้ยมันเป็นอืดแล้ว
เอาค่ะ มาเลย อันดับแรกโอ๊ย มันคือบอกอันนั้นแท้ขออนุญาตเด้อค่ะขอใส่มือซะเด้อ ปะคักเว้ย
ขอมื้อนี้เขากินแบบผู้ดีแล้วค่ะผู้ดีกันมื้อนี้
จะบอกว่าเพิ่งเคยกินครั้งแรกบอกเคยกินมาแล้วเถื่อนึง แล้วทีเนี้ยมันอร่อย ลอง ไป สั่งเมืองเด้อจ้ะแซ่บแต่ว่า ควรมีบักนาวควรเอาบักนาวใส่ หาบักนาวใส่น้ำจังหน่อย
บีบบักนาวใส่ค่ะมันจะสิแซ่บมันก็สิเข้ากันพอดี
นะจ้ะ อันนี้คือซีซองเห็นไหม
คือป้วง
อร่อย โอ้ยน้ำผักขา
เอ้ย
แล้วจ้ะ ตุ่มๆใส่เลย บ่สะใจเสื้อฉันนี่
อันนี้เฮ็ดกินเองเด้อค่ะสิบ่อนามัยเขาเด้อค่ะ
<laughs>
กินเองแซ่บเองค่ะ
ที่เขามีไข่นะคะเขาจะมีเส้นไม่แคบหมูแบบนี้ แล้วก็น้ำปลาร้า แต่ว่า
อืม ไม่ขับหมูเขาทำด้วยค่ะ
แคบหมูเขาจะเป็นแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
เราจะบอกว่าผักขา หรือชะอมกินกับอีหยังก็แซ่บ
บางคนบ่รู้จักปลาขาเด้ค่ะ
<laughs>
บางคนก็บ่รู้จักว่าภาษาไทยผักขาว่าชะอมก็มีเด้อจ้า
โอ้ยแซ่บเด้อ แซ่บเด้อ
ไผอยากกินคือหนูกับพี่ก็สามารถไปสั่งใน TikTok ได้จ้าพิมพ์ไปเลยเส้นพวงเส้นพวง หรืออยากกินตามก็ไปเบิ่งใน TikTok จ้า
ครับครับ หลายคนประมาณก็จากผักขา เขาว่ามันเหม็น กินแล้วเหม็น
บางคนก็มัก
แต่ลูกเฮียนนี่ลูกสามคนมากินผักขาหมด นี่จ้ะตุ้ยขึ้นมาจากเบิงจ้า
อืม
มาแล้วจ้า ขออนุญาตแบบบ่เป็นอันนั้นเด้อ
ขออยากกินหมูมันด้วยค่ะ
คำใหญ่ๆจ้ะ ใส่เงินพร้อม มาแล้วจ้ะ เขาบอกว่าเขาจะกินหมดบ่ ปกติอะเกียรติกับน้องอะมักสั่งของใน TikTok มากินอยู่แล้ว มักสั่งมากินก็มาเฮ็ดกินแล้วที่นี่โอกาสมาเฮ็ดงานอยู่นำกันนะจ๊ะก็เลย อ่ะ
มาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งด้วยจ้า
อัดคลิปเลย
แซ่บค่ะ
เนี่ยกับน้องกินคนละสไตล์เลยเด้อ น้ำล้างปาก น้ำเย็น มาเด้อจ้ะเด้อ ได้หิวข้าวก็มากินนำกัน
เขาแรงเลยบ่นอนอีก <laughs> ไม่คิดว่าน่าสิบ่แม่นหรอกจ้ะ
อันนี้คือน้ำปลาร้าเด้อจ้ะ ของมันน่ะมันมีของเขาเจ้าอะมันมีน้ำปู
เขาเอิ้นว่าสูตรปลาร้าหรือเปล่า
อันนี้สูตรปลาร้าแต่มันจะมีสูตรน้ำปูแต่ว่าอันนี้กินบ่ได้
ปลาร้า แพ้ปู
สตอเลยจ้ะสตอซื้อมาจากร้านค้านะจ๊ะ นี่จ้ะทำยังไง
แซ่บคักค่ะ
เหนื่อยหลายเนาะ เหนื่อยหลายจริง
เป๊ปซี่ก็จ้ะแซ่บแซ่บ
เข้ากัน นี่จ้ะ ตุยเอาเลยจ้ะ ยึดช่องคู่แลกเกิดนะจ๊ะมื้อนี้
<laughs>
ปกติจะเป็นคู่แลกเกิดเนาะว้าว มาจ้ะ
เพิ่งหัดถ่ายหัดเฮ็ด หัดเข้ากล้อง ฝากเอ็นดูหนูกับเอื้อยแหน่เด้อจ้า <laughs> อาจสิเฮ็ดหยังแบบบ่โอเคปานใดเด้อจ้า
แนะนำติดเตือนได้จังมาฟังหมดเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดที่จริงช่องเนี่ยเปิดมาโดนแล้ว ไอ้แรกก็จะเป็นคน คู่แรกก็จะเป็นคน ที่เป็นเรื่องครูแล็คกินนะจ๊ะ แล้วก็มันจะมีคลิปล่ำอยู่คำชะโนดอันนี้ฝากให้ด้วยจ้ะผู้ใดที่ อยากไปล่ำคำชะโนด อยากไปล่ำคำชะโนดอยากไปแก่ล่ำด้วยจ้ะอยากฝึกพาล่ำง่ายๆอยู่ในช่องนี้ด้วยจ้ะเปิดไปเบิ่ง หลายจ้ะ หรือผู้ใดอยากติดต่อนางล่ำ ราคาไปล้มจ้ะแต่เกียบไปล่ำแบบนี้ เปลี่ยนสายงานจ้ะ มีลูกมีผัว ไม่ได้ไปรับ
ตั้งกินตั้งไห้แล้วบาดนี้
นี่คือบอสต่อ
บางคนอาจจะบ่มักมีสตอเด้อค่ะแต่ว่า หนูมักมัก กินแล้วต้องแปรงฟันดีๆค่ะ เพราะว่ามันกินมันติดโดน
ขอคู่กัน ก็สิ
อันนี้สตอสระบุรีมันอาจสิบ่กินแฮงจ้ะ
แม่นบอกแม่นสตอสระบุรีบอก
แต่ถ้าสตอไต่นี่อาจจะกินติดคัก ติดปากหึน
บ่ได้ถามหาครูแล็คครูแล็คอยู่ข้างหลังแล้วจ้ะตอนนี้อื่นน้ำลายมันแล้วจ้ะ
ตอนนี้อ่ะอยากกำลังไลฟ์สดใน TikTok ไปนำเด้อค่ะ ช่องเมหรือเมหรือเมเด้อจ้ะ
ป้าเอ็นดูจ้ะ
สามารถไปกดติดตามได้เด้อค่ะ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่คนเบิ่ง300,000กว่าคนจ้ะ
อะไรพอมึง
500,000คนค่ะ ส่งสติ๊กเกอร์เลยเด้อค่ะ
ติดตามเขาสองคนนะจ๊ะอาจจะมี แนวมาขาย อาจจะมีแนวมาขายอะไรหน่อยทั้งใน TikTok ช่องน้อง เดี๋ยวเอา TikTok อันนี้ฝากเอ็นดูน้ำให้จำ อุ้ยแสบค่ะพี่น้อง นี่ได้จ่ายอีกช่องหนึ่ง ฝากติดตามด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็ช่องน้อง น้องเมย์ใช่ไหม ไม่ใช่อะไรนะของเธอ
ตั้งใจกินโดยบ่ค่อยเบิ่งกล้องไง
นี่จ้ะอันนี้ของน้องนะจ๊ะ ฝากติดตามเขาสองคนด้วยจ้ะเด้อ นี่อยากกะตีเตือนได้ โอ้มันจริงว่ะ
มึงนะ
เดี๋ยวจ้ะ กินหมดจริงว่ะ
แซ่บแซ่บ โอ้โหคือสีแห้งค่ะเด็ก โอ้ยย่อย โอ้ยโอ้ยมันขั้นไงพูด อันนี้ก็เป็นแคบหมูค่ะ หนังสตอ นี่ผักขา
มีคนดูด้วย
โอ้ยยิงแจ๊บๆกะขอโทษน้ำนะค่ะ แซ่บโพด
ฝากติดตามเราสองคนด้วยเด้อ
อืมอร่อย
ครับ แซ่บจริง ผู้ใดอยากไป search เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อไป จะหาอีหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องกินให้พี่น้องเบิ่งว่าจะเอาอีหยังมากินเขาจะมีการ สั่งของใน TikTok ใน TikTok Shop มาแต่เขาก็จะมาเปิดมื้อนั้นเลยว่าได้เมนูอีหยังและเขาก็จะกินมื้อนั้นเลยจ้ะจ้ะ เอาขึ้นนี่
เอา แซ่บ ทั้งกินทั้งไห้ทั้งเผ็ด
นะคะ
อืม
แซ่บค่ะ
อุ้ยคนนี้แซ่บๆนะ
ผู้ชมทาง TikTok มีหยังพูดคุยได้ด้วยจ้ะ
โอ้ขอบคุณ7 ล้านคนใน TikTok นะคะดูช่องเราอยู่นะคะ <laughs> อุ๊ยกินแซ่บๆขอโทษค่ะ
กินโดนละมันมีอันนั้นเนาะไม่ได้คนเอง
ทั้งกินทั้งไห้ทั้งเผ็ด
ไม่เรื่องสุดท้าย ผู้ใดเป็นแนว กินก็จะแมวดมนี่ก็อ้วน อันเนี้ยเป็นแต่อันเนี้ยกินหลายกินตั้งแต่ก็บ่อ้วน บ่ยุติธรรม
แต่ตอนนี้ไก่สิอ้วนแล้วค่ะ
อันนี้กินไปกินแต่อย่างไปกินบุฟเฟ่ต์ด้วยกันนะจ๊ะ กินพอได้ถึง20 นาทีอิ่ม แต่อวด น้ำหนักขึ้นง่ายจ้ะ อันนี้คลอดลูกมาได้7 เดือนแล้วน้ำหนักแค่ขางอยู่20 โล เมื่อเป็น20 10 กว่าโลซึ่งสิเวอร์ไป และขอแบบ คำแนะนำจากคนดูด้วยจ้ะ พอดีคลอดลูกมาผมร่วงร่วงนึกว่าแต่คนเป็นโรคอะร่วงบักคักเลยอยากรู้ว่ามันมีวิธีใดแก้ แนะนำนะจ้ะแนะนำมาช่องแบบ ใต้คอมเมนต์นะแม่จ้ะ แนะนำเขามาได้เด้อเพราะว่าบ่รู้ว่าจะเอาวิธีใดมาอันนั้นล่ะผมร่วงปกติผมหนาเดี๋ยวนี้บางแฮง
โอ้ยโอ้ย นี่นะคำนี้แด่ท่านผู้ชมทั้งหลาย
รู้มากมาก
อร่อยอิ่มแซ่บสตอเข้าไป เส้นเข้าไป อื
หนาคือกันมั้
ม อร่อย
เราเข้าสองคนห่างกันจะปี
7 6 6 7 ปีค่ะ
6 7 6 ปี
แม่นบ่
อยากจะบอกด้วยจ้ะอันเนี้ยคลอดก่อนกำหนด ออกตอน7 เดือน บางทีคิดว่าสิง่ายจ้าเม็ด
ออกมาโล3 ขีด
โล 3 ขีดร่วมผ่าอ่อม อันเนี้ย
ซ้ำขวดโค้งเท่านี้ล่ะ
แต่เอาแบบโคกมึง
หน่อยกว่านี้
ซ้ำขวดน้ำปลาจ้ะเคยเห็นขวดน้ำปลาตาหน่อใหม่บ่ ผิวเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆโตหน่อยๆ
ข่อยว่า จนพอกับแม่อั่นบ่ถ่ายรูปไว้ย้านอยากอายเจ้าของ ย้านเจ้าของ
โล3 ขีดร่วมผ่าออมพันโต บ่คิดว่าสิง่ายปานนี้แต่นี่โล3 3 โล 6มีเป็นตะโลกหอบตะโลกมาอันนี้บ่ป่วยจักเทื่อ
อืม อยู่แล้วข่อย
อยู่คือกัน
แซ่บแซ่บ
ตายตาย
ครับ
เขาจะแก้มั้ง
ฝากช่อง YouTube ของ ครูแล็คเกิดนำนะจ้า
ครูแล็คคนติดดิน
อืม สื่อ YouTube เพิ่นฝากติดตามของหนูสองคนนำเด้อค่ะ เพิ่งสิฮัดมาเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> อันนี้เป็นคลิปแรกที่หนูออกกล่องนะคะแต่เอื่อยออกกล่องไปแล้ว
แล้วทำอะไรนะ
รอบมือว่านค่ะ
เป็นตาฮักอะไรนะ คือกับปอมยังเนี่ยเล่นออมผู้ใดอ่ะ <laughs> น้องผู้สาวว้าแรงมาก
เป็นหยังเนาะบัดนี้ ตอนนี้ก็กำลัง ไล่ TikTok ไป
เลย TikTok ไปน้ำเนาะจ้ะ เอ้าเขาจิล่า YouTube ก่อน เขาจะพาคนอยู่ใน
แล้ว
YouTube ก่อนนะจ๊ะมื้อนี้กับมด ให้มดซะเนาะปกติบ่กินหลายปานนี้จักเทื่อ
มันแสบเกินไป
เอาอันนั้นมาให้พระเจ้าเบิ่งนะตาเส้นพวง นี่แล้วจะผู้ใดสิอยากนะจ๊ะ นี่แล้วจ้ะตา สัญลักษณ์เพิ่นเนาะจ้ะอันนี้คือยี่ห้อเพิ่น
อันนี้บ่มีสปอนเซอร์เขาด้วยค่ะซื้อเองกินเอง
อย่าบ่มี ซื้อเองกินเองทุกอัน
จ่ายเงินเองค่ะ
ซื้อมานี่มันได้ทั้งหมด4พวงอยู่ประมาณ150 บาท ไปตำนะจ๊ะบ่ผิดหวังผู้ใดที่บ่มีเวลาเฮ็ดผู้ใดที่บ่มีครกมันบ่ได้ใส่หยังจ้ะต้มน้ำร้อนอย่างเดียวน้ำร้อนมันสิมีในนี่มันสิมีกระเทียมบักพริกผง แล้วก็แคบหมูให้แล้วก็น้ำปลาร้า
เส้นแคบหมู น้ำปลาร้าที่เพิ่นปรุงมาแล้วจ้ะ
แม่นจ้ะบ่มีหยัง
ผู้ใดเห็นแนวกินบ่แซ่บนี่แซ่บจ้ะใส่สุอยาง
ข้าวเดียวได้กิน ได้แซ่บว่าแซ่บจ้ะได้บ่แซ่บว่าบ่แซ่บจ้ะอันนี้ confirm ค่ะว่าแซ่บเพราะว่าสั่งนี่รอบที่2
แม่นค่ะ
ในอันนี้ก็เบิ่งเลยจ้ะ จ้าเอามื้อนี้เฮาสองคนกับจิล่ากันไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิพากันเฮ็ดหยังเฮาสิพากันติดกินอีหยังเฮาสิซุ่มได้กินหยัง ฝากติดตามนำเด้อจ้ะส่วนเฮาสองคนอันนี้เก๋
มี
ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ